สวัสดีครับผู้ติดตามและ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปอแหสานนะครับ ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแต่งชุนนะครับ แต่งชุนพลาสติกนะครับ ถามว่าทำไมต้องแต่งนะครับ เวลาการใช้งาน มันก็จะมีการลื่นนะครับ แล้วก็จุได้ได้น้อยนะครับ จุได้ได้น้อย แล้วเราก็วันนี้เราก็จะมาทำการแต่งให้มันกระชับมือนะครับ เวลาสานเหเราก็จะได้คล่องมือขึ้นนะครับ น้ำหนักเบา ตัวนี้ก็เป็นชุนเบอร์สองนะครับ มีความ หนาอยู่แล้วนะครับ อันนี้หนามาจาก โรงงานแล้วนะครับ แต่ที่ถ้าเราไม่แต่งเราก็สามารถสานได้เลยนะครับ ถ้าถ้าเราจะไม่แต่ง แต่ อันนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะลองทำก็ทำได้นะครับ เพราะผมลองใช้แล้วก็เบาดีนะครับ จุได้ได้ ได้ ได้เยอะขึ้นนะครับ อาจจะไม่มากแต่เยอะขึ้นนะครับ การ เวลาตักเวลาอะไรก็คล่องมือขึ้น เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะครับ ครับ ครับการแต่งก็ผมก็จะหาเศษพวกขวดนะครับ ก็แต่ก็ต้องระวังมือนะครับ เวลานำมาใช้นะครับ เพราะเวลาอาจจะบาดมือเราได้เราก็ต้อง จับให้ดีนะครับ หรืออาจจะใช้ถุงมือช่วยก็ได้นะครับ เราก็จะมาแต่งส่วน ส่วนด้านในของ ของชุนก่อนนะครับ ขูดออกนะครับ เพื่อให้ด้านในมีความกว้างมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งด้านในก็จะแข็งนะครับ เวลาใส่มันจะ ดันก็จะเจ็บมือหน่อยนะครับ เวลาเราใส่ได้ แล้วก็มาแต่งให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ อยู่ที่เรานะครับจะให้ เล็กขนาดไหนก็ ก็ขูดออกมานะครับ แต่งไป ครับ ตอนนี้เราก็ แต่งมาเกลามาจน เริ่มอ่อนแล้วนะครับ ไม่แข็งแล้วนะครับ ด้านในก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ เป็น หัวชุนไว้นะครับ เพื่อไว้สำหรับการ ตัก ตักได้นะครับ หรือการ เกี่ยวก้อยนะครับ หรือจะสานแบบควักก็ตักง่ายขึ้นนะครับ หรือจะสานสองขัดก็ได้นะครับ เราทำไว้ เพราะว่าถ้าเรา ไม่แต่ง ด้าน ปลายแหลมนี่ก็จะหนานะครับ ก็จะไม่ค่อย ทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราก็จะมาแต่ง เกลาให้ เล็กลงหน่อยนะครับ แล้วก็จะทำเป็น เป็นตะขอไว้นะครับ นี่เราก็จะใช้เลื่อยนะครับ ตัดเหล็ก บากไว้นะครับ เพื่อเวลาเราขูดเราจะได้ ไม่เลยออกมาที่ปลายแหลมนี้นะครับ ครับพอเราบากได้แล้วเราก็จะมาเหลาต่อนะครับ เพื่อทำปลายแหลม ให้มีตะขอนะครับ เกี่ยวได้ได้นะครับ ส่วนตรง ที่เราบากไว้ก็ก็แต่งให้เป็นขอไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ตักได้นะครับ จะมีรูปทรงประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาแต่งด้านหลังบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ออกให้กว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ชุนที่เราแต่งก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเพียวบางลงนะครับ เบาเบาขึ้นนะครับ แต่ส่วนด้านในนี้นะครับ ควรอย่าให้เล็กจัดนะครับ มันจะอ่อนได้นะครับ เวลาเราใส่ด้ายเยอะๆนะครับ ก็เอาพอประมาณนะครับ อย่าให้แหลมมาก ถ้าแหลมมากก็จะอ่อนนะครับ เพราะเป็นพลาสติก ครับ อันนี้ก็ส่วนที่ผมได้ แต่งไว้แล้วนะครับ ใช้อยู่ประจำนะครับ ก็จะเจาะรูนะครับ ส่วนอันใหม่ที่ได้ทำลงคลิปลงมาก็เป็นอันอันใหม่นี้นะครับ แล้วถ้าเราใส่ เราใส่ด้ายลงไปนะครับ ถ้าเรา ดูแล้วว่าท้ายนี่ยาวเราก็จะตัดออก อันรูนี้เราจะเจาะหรือไม่เจาะก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เจาะเองนะครับ ก็ เจาะให้มันเบาขึ้นนะครับ ไม่ได้เจาะอะไรนะครับ ไม่ได้เจาะเพื่อความสวยงาม ก็มีเหล็กเผาไฟหรือสว่านก็สามารถนำมาเจาะได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้มีขอเกี่ยวนะครับ สามารถจะเย็บสองขัดก็ได้นะครับ เพราะว่าปลายเราแหลมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่ ที่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ อันใหม่ อันนี้ก็แต่งแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีขอให้นะครับ ด้านในนี่ก็เพียวลงนะครับ หรือเราจะแต่งให้เล็กอีกหน่อยก็ได้นะครับ สานเบาๆก็จะกระชับมือสบายดีนะครับ สบายมือดี ครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ตัดออกมาแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดใส่ได้ไปเราก็จะตัดออกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เจาะรูไปแล้วนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเจาะก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้ผมก็ตกแต่งนะครับ เพื่อนะครับ มันก็เบา เบาขึ้นนะครับ ไม่ ไม่หนักนะครับ เจาะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เจาะรูแล้วนะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากเจาะก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมเจาะก็คือเพื่อน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ไม่ได้ มีอะไรมากนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราจะพอแล้ว คือการแต่งชุนที่ทำมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ด้าย พอใส่ได้เต็มขนาดไหนแล้วเราจะลองตัดท้ายของชุนออกนะครับ เพื่อไม่ให้มัน มันลึกเกินไปเวลาเราเอาด้ายออกมันจะมาติดอยู่ช่วงนี้ เพราะว่าด้ายไม่เต็มหรอก ได้ได้จะ อยู่ ช่วง มาเนี้ยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะอ่อนนะครับ เวลาเราใส่ไม่แข็ง นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ด้ายมาแล้วนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ที่จากที่เราไม่ได้ ทำการแต่งชุนนะครับ กับที่แต่งชุน อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งนะครับ ส่วนนี้เราก็เราใส่ด้ายจนเต็มหมดแล้วนะครับ เราก็จะตัดส่วนนี้ออก ตัดเพื่ออะไรนะครับ ตัดเพื่อให้การที่ได้เราตอนเราสานเราก็ต้องออกจากตรงนี้นะครับ ออกแล้วมันค่อยจะติด เราก็ตัด แต่ถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องไปตัดนะครับ จะกลิบออกนะครับ ตัดออก ตัดออกแล้วเราก็ฝนสักหน่อยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะแตกต่างกันออกมานะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทำนะครับ ก็สามารถนำไปทำได้นะครับ แต่ถ้าจะ เหลาเฉยๆก็ได้นะครับ แต่เราก็อย่าเหลาให้อ่อนมากนะครับ อ่อนมากก็ไม่ดีนะครับ ก็เหลาพอประมาณน้ำหนักอะไรก็มันก็จะกระชับขึ้น แต่ได้เนี่ยก็จะได้มากขึ้น เพราะว่าผม ผมได้ ลองใช้มาแล้วนะครับว่าได้มากกว่าจริงๆ แล้วก็มันจะไม่แข็งตอนเราใส่ได้หรือเอาได้ออกนะครับ ช่วงจะหมดได้แล้วก็มันก็จะแข็งอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยออกเหมือนว่า พลาสติกหนานะครับ เนี่ยครับที่ผมใช้อยู่ก็ ทำไว้หลายอันเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับจะเป็นลักษณะ เดียวกันเนี่ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไป ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจกดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ